สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่งาน OCS Annual Symposium ปี 2525 ค่ะ ในธีมพัฒนาคุณภาพกฎหมายเพื่ออนาคตดิจิทัลที่ยั่งยืนของประเทศไทยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางบริษัท Ragna Corporation ของเราก็ได้รับเกียรติจากสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเรานะคะก็ได้นำพา t-reg PDPA Platform มาในวันนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าใครได้รับเกียรติมาในงานวันนี้กันบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของจุฬา Legal Tech นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูกันว่าน้องๆเนี่ยนำอะไรมาออกบูธกันบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ โครงการจุฬา Legal Tech นะคะ จัดขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ร่วมมือกับ l i l i e and Gibbons นะคะ เป็นโครงการที่จัดการแข่งขันนวัตกรรมทางกฎหมาย โดยให้นิสิตแล้วก็นักศึกษาจากทั่วประเทศเลยค่ะ เข้ามาร่วมการแข่งขันนี้กันค่ะ
ก็คือตรงนี้นะคะก็จะเป็น prototype ของในปีที่ผ่านมาของผู้เข้าแข่งขันค่ะ ก็คือผลงานที่ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับ AI ค่ะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่จะจัดการเกี่ยวกับเอกสารของตัวทนายความนะคะ ที่มีความค่อนข้างซับซ้อนค่ะ ตัว AI ก็จะช่วยจัดการออกมาค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
เป็นเกี่ยวกับ AI Voice ค่ะ ก็คือจะตรวจจับลิขสิทธิ์จากเสียงเพลงค่ะ
ถ้าอยากจะได้ข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับจุฬา Legal Tech นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook IG แล้วก็ LinkedIn ของจุฬา Legal Tech เลยค่ะ ชื่อเดียวกันทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบูธของ Bitkub เนี่ยค่ะนำอะไรมากันบ้างวันนี้
สวัสดีครับวันนี้นะครับ Bitkub ออนไลน์นะครับหรือว่าเราจะรู้จักกันในนาม Bitkub Exchange นะครับก็วันนี้มาร่วมงาน OCS Symposium นะครับ2025 ก็เอาเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะทั้งเรื่อง Passkey หรือว่าเรื่องการยืนยันตัวตนต่างๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เราวางระบบเอาไว้นะครับเอามาโชว์ในงานนี้นะครับ
ค่ะนอกจากในเรื่องของความปลอดภัยทางดิจิทัลนะคะ เราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่มีคำถามเกี่ยวกับบัญชีม้า หรือว่าการจัดการบริหารข้อมูลภายในของเราด้วยเช่นกันค่ะ
ถ้าต้องการที่จะติดต่อทาง Bitkub มีช่องทางไหนที่สามารถติดต่อทาง Bitkub ได้บ้างคะ
สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของเรานะคะ ก็จะมี contact number อยู่อะค่ะ ทั้งทาง LINE ทางอีเมล แล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับทาง Bitkub ค่ะ และวันนี้นะคะเรามาดูกันว่าทางบูธ Ragna Corporation ของเรานำอะไรมาออกบูธกันบ้าง
สวัสดีค่ะ บูธจากทาง Ragna Corporation นะคะสำหรับ service นะคะที่เรามานำเสนอในวันนี้ค่ะ จะเป็น t-reg PDPA Platform นะคะ จะเป็นระบบช่วยบริหารจัดการในด้านข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งก็จะ comply ตามตัวกฎหมาย PDPA ของประเทศไทยเราเลย ซึ่งในวันนี้นะคะ นอกจากทางฝ่ายขายอย่างทางมุกเองแล้วค่ะ ก็จะยังมีทีมที่ปรึกษาทางกฎหมายนะคะ ที่ได้รับการเรียนเชิญให้มาฟังเนื้อหาในงานสัมมนาในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับทางบูธ Ragna Corporation ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของเรากันคุณชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณชัดเจนได้อะไรกันบ้างจากงานสัมมนาค่ะ
สำหรับหัวข้อสัมมนาหลักๆในวันนี้นะครับคือการที่ถ้าประเทศไทยเนี่ยต้องพบเจอยุคที่ดิจิตอลมาเนี่ยเราจะรับมือกันยังไง อย่างเช่น การเปลี่ยนเอกสารเป็นดิจิตอลเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้าง รวมถึงการที่ประเทศไทยเนี่ยอยากเป็นมาตรฐานสากลต้องมีอะไรบ้าง ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง วันนี้ก็จะมีทางด้านสำนักงานกฤษฎีกาครับมาวางเรื่องของกฎหมายว่าทิศทางในกฎหมายในอนาคตของเราเนี่ยอาจจะไปในทิศทางไหน การออกแบบกฎหมายให้รับมือกับยุคดิจิตอลเนี่ยทำได้ยังไงประมาณนี้ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณชัดเจนมากเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งเราก็อยู่กับผู้จัดงานในวันนี้กัน เดี๋ยวเราขอทราบวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้กันหน่อยค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนรันภพพัฒนชัยครับ ผมเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ผลกระทบของกฎหมาย สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาครับ Annual Symposium หรือการประชุมนานาชาติประจำปีของสำนักงานนะครับ เป็น flagship event ของสำนักงานที่จะสื่อสารกับประชาชน สื่อสารกับหน่วยงาน แล้วก็ภาคเอกชน ถึงแนวทางการพัฒนากฎหมาย แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งธีมในปีนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนากฎหมาย เพื่อสร้างอนาคตทางดิจิทัลที่ยั่งยืนของประเทศครับ
ขอบคุณมากค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภาพรวมของงานในวันนี้ หากใครนะคะสนใจที่จะหาตัวช่วยในเรื่องของแพลตฟอร์ม PDPA หรือ Consult นะคะ สามารถติดต่อที่ด้านล่างนี้ได้เลย และกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ PDPA บ๊ายบาย